งานนี้จัดเต็มค่ะ มาเต็มคาราเบลเลยค่ะ งานวันเกิดเอ๋นะคะ พรทิพย์สกิดใจนะคะ กับแก๊งนางร้ายนะคะ ที่มารวมตัวกันด้วยชุดไทยอย่างสวยงามค่ะ ทุกคนมาด้วยชุดไทยสวยงาม แต่งกายอย่างงดงามมาเต็มเลยค่ะ ทรงผมหน้าตาชุด นะคะตั้งใจมาร่วมฉลองให้กับเอนะคะ ในวัย สี่สิบสอง ค่ะ ซึ่งงานนี้ทุกคนแฮปปี้มากค่ะ แก๊งนางร้ายสวยงามทุกคนค่ะ แม้กระทั่งสามีที่มาร่วมงานนี้ด้วยนะคะ ก็มาเต็มเหมือนกันค่ะ ด้วยชุดไทยค่ะ ไม่น้อยหน้าคนอื่นเลยค่ะ มาเป็นคู่แต่ละคนนี้แบบว่าพร้อมสายสะพายที่ งานมอบให้นะคะ มาดูบรรยากาศในงานเลยค่ะ ว่าเป็นยังไงค่ะ ทุกคนแฮปปี้ขนาดไหนไปเลยค่ะ
วันเกิดสุขสันต์เปรมปรีวันนี้วันดีมีแต่งานฉลองวันเกิดละหมุนเวียนมา